การลบ ตัวลบหนึ่งหลักลบด้วยหก กับครูบุ๋ม ข้อหนึ่ง หกลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ หกตัวหน้าเป็นตัวตั้ง หกตัวหลังเป็นตัวลบ หกลบด้วยหกเหลือศูนย์ ตอบหกลบด้วยหกเท่ากับศูนย์ ข้อสอง เจ็ดลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เจ็ดเป็นตัวตั้ง หกเป็นตัวลบ เจ็ดลบด้วยหกเหลือหนึ่ง ตอบเจ็ดลบด้วยหกเท่ากับหนึ่ง ข้อสาม แปดลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ แปดเป็นตัวตั้ง หกเป็นตัวลบ แปดลบด้วยหกเหลือสอง ตอบแปดลบด้วยหกเท่ากับสอง ข้อสี่ เก้าลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เก้าเป็นตัวตั้ง หกเป็นตัวลบ เก้าลบด้วยหกเหลือสาม ตอบเก้าลบด้วยหกเท่ากับสาม ข้อห้า สิบลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สิบเป็นตัวตั้ง หกเป็นตัวลบ สิบลบด้วยหกเหลือสี่ ตอบสิบลบด้วยหกเท่ากับสี่ ข้อหก สิบเอ็ดลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สิบเอ็ดเป็นตัวตั้ง หกเป็นตัวลบ สิบเอ็ดลบด้วยหกเหลือห้า ตอบสิบเอ็ดลบด้วยหกเท่ากับห้า ข้อเจ็ด สิบสองลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สิบสองเป็นตัวตั้ง หกเป็นตัวลบ สิบสองลบด้วยหกเหลือหก ตอบสิบสองลบด้วยหกเท่ากับหก ข้อแปด สิบสามลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สิบสามเป็นตัวตั้ง หกเป็นตัวลบ สิบสามลบด้วยหกเหลือเจ็ด ตอบสิบสามลบด้วยหกเท่ากับเจ็ด ข้อ เก้า สิบสี่ ลบด้วย หก เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สิบสี่ เป็นตัวตั้ง หก เป็นตัวลบ สิบสี่ ลบด้วย หก เหลือ แปด ตอบ สิบสี่ ลบด้วย หก เท่ากับ แปด ข้อ สิบ สิบห้า ลบด้วย หก เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ สิบห้า เป็นตัวตั้ง หก เป็นตัวลบ สิบห้า ลบด้วย หก เหลือ เก้า ตอบ สิบห้า ลบด้วย หก เท่ากับ เก้า